iQOO U5 เผยเบาะแสแรกมาพร้อมกับการชาร์จที่เร็วถึง 18 วัตต์ คาดว่ารองรับเครือข่าย 5G และชิปเซ็ต Dimensity 810 พร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate 90 Hz Honor 60 โผล่บน Geekbench มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 778G+ และให้ RAM มา 12 GB เตรียมเปิดตัวธันวาคมนี้ Realme GT 2 Pro ทำคะแนน AnTuTu ทะลุ 1 ล้าน ด้วยพลังชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 1 คาดว่าเปิดตัวต้นปีหน้า สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนช่วงข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ ห่างหายไปนานพอสมควรเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ iQOO สมาร์ทโฟน sub-brand จาก vivo นะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องสเปคที่แรงและราคาที่เบา กระทั่งล่าสุดนะมีเบาะแสรุ่นใหม่นะครับออกมาเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ iQOO ในรุ่นของ U5 ซึ่งอาจจะเป็นสมาร์ทโฟนในตลาดระดับกลางก็ได้นะครับ iQOO U5 มาพร้อมกับรหัสโมเดล V2165A ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงาน 3C ของประเทศจีน ยืนยันแล้วว่าจะมาพร้อมกับคุณสมบัติการชาร์จที่เร็ว 18 วัตต์ และขณะเดียวกันยังมี iQOO U5 ยังได้รับปรากฏบนฐานข้อมูลของ IMEI ด้วยรหัสโมเดลเดียวกันด้วยนะครับ ยืนยันการใช้ชื่อของ iQOO U5 อย่างเป็นทางการแล้วด้วย จากข้อมูลล่าสุดเชื่อว่า iQOO U5 จะรองรับการใช้งาน 5G โดยอาจจะใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 810 และอาจจะมีหน้าจอแสดงผล IPS LCD ที่มาพร้อมกับค่า refresh rate 90 Hz ให้ RAM อย่างน้อยเนี่ย8 GB แล้วก็แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และเป็นไปได้อีกว่าอาจจะทำการแข่งขันตัว Redmi Note 11 โดยตรงด้วยนะครับ คาดว่า iQOO U5 จะมีการเปิดตัวในประเทศจีนช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ยแหละ แต่ยังไม่มีกำหนดการอย่างชัดเจนออกมานะครับ ยังไงต้องมารออัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ Honor 60 กันบ้าง Honor 60 Series มีกำหนดการเปิดตัวในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เห็นในเรื่องของดีไซน์ แล้วก็โปสเตอร์ teaser ต่างๆ กันไปแล้วนะครับ ในคราวนี้เนี่ยมีข้อมูลสเปค แล้วก็ผลคะแนนของ Benchmark หลุดออกมาให้เราได้ชมกันด้วยนะครับ Honor 60 ในรหัสโมเดล Honor TNA AN00 ได้ถูกนำไปทดสอบบน Geekbench หลายครั้งด้วยกันนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยจะใช้ชิปเซ็ตหรือหน่วยประมวลผลของ Qualcomm Snapdragon 73025 ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำความเร็ว 2.5 GHz ซึ่งคาดว่าจะเป็น Snapdragon 780G+ อะไรอย่างนี้นะครับ พร้อมกับให้ RAM มา 12 GB มาพร้อมกับระบบ Android 11 สำหรับตัวสเปคอื่นๆ นั้นคาดว่า Honor 60 และ Honor 60 Pro จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล OLED ให้ความละเอียด Full HD Plus โดยจะมีขนาดเท่ากันในแต่ละรุ่นนะครับ รุ่น Pro อาจจะมีความโค้งบ้าง แล้วก็ในส่วนของรุ่นที่มีกล้องหน้าเนี่ยจะให้ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล แล้วก็มีกล้องหลัง 108 ล้านพิกเซล นอกจากนี้ยังคาดการณ์ว่า Honor 60 Pro จะมีค่า refresh rate นะครับ 120 Hz และมีระบบการชาร์จที่เร็ว 66 วัตต์ด้วย อย่างไรก็ดีนะครับ ข้อมูลในทั้งหมดนี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับในเรื่องของสเปคจริงๆแล้วจะเป็นยังไงราคายังไงบ้าง ไว้มาอัปเดตกันในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้เนี่ยแหละ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยสมาร์ทโฟน Realme ในรหัสโมเดล RMX 3300 นะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็น Realme GT 2 Pro ได้ผ่านการทดสอบบน Benchmark บนแพลตฟอร์ม AnTuTu ด้วยคะแนนทะลุ 1 ล้านคะแนน จนกลายเป็นที่ฮือฮานะครับล่าสุดทาง AnTuTu ก็ได้ออกมาทดสอบคะแนนดังกล่าวแล้วยืนยันว่าเป็นของจริงด้วยนะครับขณะเดียวกัน AnTuTu เนี่ยยังได้มีการเปิดเผยถึงสเปคของ Realme GT 2 Pro ออกมาให้เราได้ชมกันบางส่วนด้วย โดยจะมาพร้อมกับ RAM นะครับมาตรฐาน LPDDR5 12 GB ROM UFS 3.1 นะครับ 512 หน้าจอ Refresh Rate 120 Hz มาพร้อมกับ Android 12 นะครับครอบทับด้วย Realme UI 3.0 โดย Realme GT 2 Pro รหัสโมเดล IMX 3300 ใช้ชื่อชิปเซ็ต Qualcomm นะครับในรหัส SM8450 หรือคาดว่าเป็น Snapdragon 8 Gen 1 นะครับนับว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นที่ 3 แล้วที่ AnTuTu เนี่ยทำคะแนนได้ดีเกินล้านเลยนะครับ โดยอีก 2 รุ่นเนี่ยได้แก่ vivo ที่ใช้ Dimensity 9000 เนาะที่ทำได้ถึง 1,2,220 และสมาร์ทโฟนที่ใช้เป็น Snapdragon 8 Gen 1 ไปที่ 1,35,020 คะแนนด้วยถือว่าเยอะมากเลยนะครับ โดย AnTuTu กล่าวว่า Realme RMX 3300 เนี่ยจะถูกนำมาทดสอบเพียงแค่โมเดลทดสอบเท่านั้น รุ่นที่วางจำหน่ายจริงอาจจะมีประสิทธิภาพที่แตกต่างจากนี้เล็กน้อยนะครับ โดย Realme GT 2 Pro นั้นคาดว่าจะมีการเปิดตัวในประเทศจีนในช่วงปีหน้า ในราคาราวๆ 4,000 หยวนหรือประมาณ 22,000 บาท แต่ทั้งนี้เนี่ยต้องมารอยืนยันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Realme เนี่ยจะเปิดตัวอะไรกันยังไงมากน้อยแค่ไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้สำหรับท่านไหนนะครับที่อยากสนับสนุนก็สามารถที่จะซื้อ Mystery Box จากทางร้านของเราได้นะครับ เรามีทิ้งลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้ผ่านทาง Shopee นะครับค่าจัดส่งก็ประมาณนึง ท่านอาจจะได้ของกลับไปนะครับจาก Mystery Box 1 ก็คือได้มีการสนับสนุนช่องแล้ว อันดับที่ 2 ก็คืออาจจะได้เป็นของที่ระลึกจากทางช่องของเราเนี่ยกลับไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหูฟังไร้สายหรือว่าเป็นอุปกรณ์อื่นๆนะครับก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็นี่เราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย